สวัสดีค่ะประทับใจในคอร์สนี่ประทับใจในภูมิความรู้ของอาจารย์โอแล้วก็ครูแจนนะคะที่มอบให้กับเรามีคุณค่าทางกายแล้วก็ทางจิตทำให้เราเวลานอนฟังเสียงดนตรีแล้วก็เสียงฟลุตของอาจารย์โอเนี่ยมันเป็นการผ่อนคลายรู้สึกสบายเบามีความสุขมากค่ะแล้วก็อาหารก็เป็นอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็ทำให้เรารู้คุณค่าแล้วเราควรจะมาปรับใช้กับชีวิตประจำวันนะคะส่วนการเขียนภาพแมนดาลาก็ประทับใจซึ่งภาพแมนดาลานี่เป็นอะไรที่ตอนแรกตัวเองก็ไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่ว่าทำไมจะต้องมาเขียนมาวาดอะไรแต่ว่ามันเขียนออกมาจากความรู้สึกหลังจากที่เราได้รับการบำบัดมาแล้วภาพมันจะออกมาเองจากความรู้สึกนึกคิดของเราแล้วก็วิเคราะห์ภาพเนี่ยซึ่งตรงกับ อุปนิสัยใจคอของเรามากซึ่งเป็นอะไรที่ไม่เคยเชื่อมาก่อนแต่ประทับใจอาจารย์โอมากๆนะคะแล้วก็การช็อกเซลล์ ก็ชอบเย็นมาก หนาวมากแล้วก็สนุกมากวันนั้น3 วัน 2 คืนเนี่ย เต็มรายการนี่กล่าวไม่หมดนะคะตอนยังมีอีกเยอะแต่ยังกล่าวไม่หมดแต่ว่าอยากจะขอเชิญชวนแล้วบอกว่าประทับใจมากมีประโยชน์ทั้งทางกายแล้วก็ทางจิตค่ะ คุณประโยชน์ในนั้นมีพร้อมมีทั้ง บำบัดทางเสียงดนตรีใช่ไหมคะก็ได้นอนพักผ่อนแล้วก็ได้ฟังเสียงฟลุตของอาจารย์โอแล้วก็ การส้อมเสียงวินิจฉัยโรคปราณยามะด้วยค่ะซึ่ง คือทุกอย่างมีประโยชน์ทั้งทางกายและทางจิตยังไงอยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกคนที่ถ้าสมมติว่าคอร์ส3 วัน 2 คืนเนี่ยมันยาวไปคอร์สสั้นๆเนี่ยขอมาพิสูจน์ด้วยตัวเองนะคะแล้วจะประทับใจแล้วก็ราคาเนี่ย250 บาทเนี่ยคุ้มค่ามากเลยค่ะ กับภูมิความรู้แล้วก็ประโยชน์ที่อาจารย์โอแล้วก็ครูแจนเนี่ยมอบให้กับเรายังไงก็ลองมานะคะแล้วจะประทับใจวันที่15ค่ะ15พฤศจิกายนนี้นะคะยังไงถ้าสนใจก็ติดต่อกับครูแจนนะคะยังไงครูแจนอาจจะมีเว็บไซต์แจ้งให้ทราบพร้อมเบอร์โทรศัพท์นะคะขอบคุณค่ะ